พี่ในวงการนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็พวงหลีดนะครับพี่หนงชาชานะครับเมื่อวานมาแล้วนะครับพี่นิโน่นักกี้นะครับ พี่ไฮายบาพรเมื่อวานมาแล้วนะครับรายการคุณ คุยแซบโชว์ด้วยนะครับหม่ำจกมกนะครับพี่หม่ำนะฮะ พี่เท่งเถิดเทิงนะครับ พี่ตักลีลาพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะครับนะฮะแล้วก็จะมีของป้าวันอยู่บำรุงด้วยนะครับครอบครัวใจถึงพึ่งได้นะครับ วันนี้เอาซับเบสมาด้วยเหรอใช่ครับพี่ ใช่ครับใช่ครับ นี่ครับพี่สับเปลือไฮโซนะครับ
ผมน้ำเลย
นี่เลย
มันก็ค่อยๆเหมือนเข้าท่าเลย ไปมา มันยืดเวลาไปเยอะเวลา
นะครับ
นะครับคืนที่3ครับวันนี้คืนที่ 3นะฮะ
ครับพี่นุ้ย นะฮะ
แล้วก็ทยอยวันนี้น่าจะเยอะวันนี้น่าจะเยอะเมื่อวานก็เยอะนะฮะเป็นทั้ง
ครับครับ
สมาคมตลกด้วย
ครับพี่
นะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆ นักแสดง ในวงการเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมแสดงความ ไว้อาลัยมานะครับกับคุณแม่น้องบอลนะครับ วันนี้ก็ จะร้องเพลงเหมือนเดิมแหละครับ
ครับผม
ที่เหมือนเดิม ก็ไม่อยากให้น้องเศร้า น้องบอลเขาก็บอกนะบอกว่าพี่นุ้ยเอามาเถอะเอาเครื่องเสียงมา
ครับพี่
จริงเราจะเอาชุดเครื่องเสียงไปไหนเนี่ยเราก็ต้องขอ
ใช่ใช่ครับ
เราไม่ได้ขอหรอกบางทีเขาก็โทรมาเจ้าภาพเขาบอกมาพี่เอามาไหมบอกได้เลย
ต้องให้เจ้าภาพบอกก่อนใช่ไหมฮะ ใช่ ครับ
ทีก็เกรงใจเพราะว่าบางที
ครับ
หลายๆงานที่ตลกเสียอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคอมเมนต์มานะว่าทำไมมาลื่นเริงบันเทิงกันแบบนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่
อย่างคิงนี่ก็ต้องบอกว่า ตลกหลายๆท่านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่งานพี่โรเบิร์ตสายควัน
ครับผม
นะงานป๋าเด่นดอกประดู
ใช่ครับพี่
เราก็ไปอย่างนี้เพราะว่าทางเจ้าภาพเขาขอมาทั้งนั้นแหละ
ใช่ใช่ส่วนมากเจ้าภาพขอ
นะเราก็เอาไปช่วยโดยที่ไม่ได้ไปคิดเงินคิดทองอะไรเขา
ถูกต้องครับพี่
ที่7 วันก็ต้องอยู่ทั้ง7 วัน
ใช่
5 วันก็ต้องอยู่ทั้ง5 วัน
ใช่ครับ
นะครับ เราบอกว่าเราก็ทำให้เต็มที่
ครับ
กับผู้วายชน
นาเช้าบอกว่าเมื่อคืนร้องได้ครึ่งเพลงครับ
มาอีกสินะเช้ามาอีกสวัสดีนะเช้านะเช้าสามสลึงเชิญยิ้ม
<laughs> ไม่ สวัสดีครับ ครับผม
เงาเสียงอาจารย์ไข่
อ่า
นะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกกันน้องๆน้องบอลกำลังรับแขกอยู่นะครับ
ได้ครับพี่ ไปครับเดี๋ยวไปดูครับ
แล้วก็พี่ๆน้องๆก็ช่วยกัน
ใช่ครับ คอยมาจัดสถานที่นะครับวางพวงหรีดเพราะว่าพวงหรีดมาเรื่อยๆเลย นะครับ
อันนั้น พี่นิรมิตสับเปลือไฮโซนะไม่ใช่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะ
<laughs> ครับครับครับเห็นกล้ามาเหมือนกันเลยนะพี่
บางคนบอกนั่นพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ครับอันนี้พี่ต้ายัดนะครับชัยโสโลนะครับนะฮะ
ต้ายัดมาเหรอ
เอาเลยครับผู้หรีด
อ๋อใช่ใช่ฮะน้องต้าน้องยัด
ใช่ฝากมาฝากมา
เอาไปตรงนี้แล้วยิงมานี่
ได้ครับ
แล้วดูสิเนี่ย
ครับพี่
มันเป็นตลกนะ
อ่า
ต้ายัดก็เป็นตลก
ครับผม
เรียกว่าเป็นซุปตาได้ตอนเนี้ย
ใช่พี่
ทำอะไรก็ต้องตลก
โห YouTube คนดู
แม้แต่พวงหลีดเอาพัดลมมามึงก็มาตั้งโดดเด่นเป็นตลกเลย
ฮ่า
ใครก็เอาไปวางตรงไหนให้มุม
แล้วไม่เข้าพวกมีอันเดียวด้วยนะพี่นะ
แล้วมันแยกอยู่คนเดียวเลยไอ้ต้ายัด โอ้ยใครทำกับมึงอย่างนี้
ครับ
ไอ้ต้า
ดูดิพี่
นี่ตรงนู้นก็มีพัดลมเรียงหมดเลย
จ้า ใช่แต่ว่า
แต่กลับมันมาแยกอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร
ครับผม
นี่คือพี่เดี๋ยวพี่จะเอาเองไปรวมกับเขา
โอเคครับพี่
พี่จะเอาของเองไปรวมกับเขาตรงนู้น
ได้เขาอยู่มา2 คืนแล้วนะพี่นะวันนี้ได้เลื่อนแล้วนะ
อะ หรือว่าตรงนี้เขาพัดตรงนี้เย็นๆไม่มีใครยุ่งเขานะ
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่า
ไม่มี
งั้นปล่อยให้มันเห็นเขาคนเดียว
โอเค
ซ้ายขวาไม่มีใครประกบของเองเลย
ครับผม
ต้ายัดครับ โอ้นี่นิรวิทย์ยังเอาอันนี้ออกให้จะได้โดดเด่นอยู่คนเดียว มันเด่นไปเปล่าวะ
ไหนว่าบอกจะได้พัดเย็นสบายครับพี่เขาบอกเขาเป็นคนบอกขอบพระคุณครับพี่
อ๋อ อ้าวเธอมาหน่อยแล้วกัน
ณัฐพลนะครับเหยียบให้
เป็นเสาเดี๋ยวประมาณนี้นะพี่นะ
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ครับพี่ได้เลย
ก็ดูดิคนอื่นเขาวางติดชิดกันไปหมดไม่มีใครห่างสักคนเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยนะวนมานี่ตามนี่นะพี่จะตามมือพี่นะ
ครับ ได้
เนี่ยดูพวงหลีดนะ
ปั๊บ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 
นี่ ไปนี้ ก็เรียงสวยงาม
โอ้โหดูไปฮะ
อ้าวมาฝั่งนี้
เยอะมากเยอะมาก
มาฝั่งนี้
ปั๊บ
ปั๊บก็สวยงาม
ครับพี่
นี่พอมานี่
โอ้
ไอเด่นอยู่คนเดียวเลย ไอ้ต้ายัดจริงๆเชียว
ขอบคุณพี่เดฟด้วยนะครับนะฮะ
พี่เดฟเหรอ
พี่เดฟมินิคูเปอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่บอลนะครับไปสู่สุคติด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมแสดงความไว้อาลัยกันมานะครับและตอนนี้ ข้างนอกก็จัดเสร็จแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวข้างในนี่ให้ แขก VIP
ครับพี่
นั่งเย็นๆสบายๆ
ครับผม
เดี๋ยวของเราไปร้องเพลงขับกล่อมให้คุณแม่
ได้เลยรอรับแขกนะพี่นะฮะ
รอแล้ว
เราไปรอรับแขกนะครับ นี่นะครับพวงหรีด เยอะมากนะครับ มาเพิ่มทุกๆวันเลยนะฮะ วัดประชุมราชนะครับลำลูกกานะครับคลองหก
ประชุมราช อ่ะมาดูมั่งนี่มีใครมันนี่ครอบครัวสอนเพชร
นี่ครับครอบครัวสอนสุวรรณ
เมื่อวานนี้พี่แขกมา
สุพรรณนะครับ
ใช่สวัสดีครับ
พี่นุ้ยสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
พี่แขกมาเมื่อวาน
ครับพี่
พี่สิริโชคกล้วยแขก
ครับผมเมื่อวานมาเองเลยนะพี่
ปิดก่อนเดี๋ยวยุงออก
ยุงเข้า
เดี๋ยวยุงออกวัดนี้เขาเลี้ยงยุง ไม่ได้เขาเข้าวัดห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อ๋อครับครับพี่
เดี๋ยวยุงออกเดี๋ยวยุงออก นี่
ครับผม
อัมพรแหวนเพชรนี่ก็นักร้อง
พี่กระลอกอยู่ทางนี้
พี่พีทพี่กระรอกเชิญยิ้ม
ครับ ครับ
นี่ต้นกระจงปะเนี่ย
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมพี่ตุ้ย
ห้ามปลูกหน้าบ้านนะฮะ กระจง แล้วก็นี่คุณกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน
พี่กุ้งสุธิราชนะครับรถมือสองเพลง101นะครับ
เจ้าของผลงานเพลงอะไรขอเป็นพยาธิในลำไส้เธอ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
อ๋อ
นะครับ
นะครับแล้วก็นี่เป็น พี่ส้มโชกุล
ต้องเช้ง
ส้มเช้ง
ครับพี่
ชาชาชา
ครับผมสามชา
สามชา
ครับ
นะฮะนี่ก็ครอบครัวแต่ละคนแต่ละคน
นะครับ
นะครับเนี่ยคนรักน้องบอลเยอะแยะมากมาย
ครับพี่
นี่ก็
ฝั่งนี้
ท่านดอนชยามิตรชัย
ด็อกเตอร์
ฮะ
ชยามิชัย
แหมคุณอนุบาล
พุ่มพวง นะครับ
รู้ไหมใครว่าดอนคงเป็นพี่ชายเขาหรือเป็นญาติเป็นอ๋อเป็นด็อกเตอร์สวัสดีครับ
ว่า นาไม่มี ที่สไว้
เป็นด็อกเตอร์แล้วเหรอ
นะครับ
ครับครับครับ
อ๋อลำสวย
ครับก็
เราสวยเป็นด็อกเตอร์เหรอพี่
ไม่ก็ไม่รู้สิ
ขอบคุณ
ขนาดเฮียเลี้ยงสมัยนั่นน่ะ
นะครับที่ส่งเงิน
อ่าครับครับ
ยังเป็นด็อกเตอร์เลย
มาช่วย โดยเฉพาะวันนี้นะครับหนุ่ยกับแพรโบราณนี่
ทำปลาช่อนไปซะหงายท้องได้
ทุ่มเทจริงๆสำหรับกับตลกนะครับ
นี่ฮะคุณชยามิตรชัย
ขอบุญกุศลนี้ทำให้
ครับผม
เพราะว่าเขารักน้องบอลมาก
เจหนุ่ยนะฮะสุขภาพ
ครับพี่
เพราะน้องบอลเคย cover เขาสมัยก่อนไม่มีคำว่า cover
ร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
อ่า
น้องบอลนี่เขาจะใส่ลำสวยงาม
ยังไงนะจริงไงนี่
อ่า เฮ็ดเฮ็ด
ตอนนี้ก็เป็นการไลฟ์สดนะครับก็
เฮ็ด เฮ็ด
ไอ้บอล
ถ้าลำไม่เป็นนะ
อนุบาลครับ
ลำไม่เป็นนะครับ
อนุวัตครับ
ใครลำอ่ะ
อนุวัตครับ
นุ้ยลำไม่ค่อยสวย
แรกๆพี่เมธายังแบบโอ้มาเถอะไอ้ที่
ครับ
ถึงบ้าน
มาคุยไอ้แจ๊บอกเนี่ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยสนุกเลย
ลำต้องลำให้ถูกแบบแผน
แล้วสักพัก
ก็ยืนบ่นให้
สวัสดีพี่แป้งด้วยนะครับลูกพ่อปอนะครับ
มีแบบแผน
แป้งสวัสดีน้อง
สวัสดีคร
น้องัแป้งนะฮะ
บ
นี่ฮะ
ลูกพระปอ
ส่งกำลังใจพี่บอลขอบพระคุณมากครับ
นี่แล้วก็นี่ก็บันเทิงไลทัศน์
มา
ไทยรัฐ
ไทยรัฐ
บันเทิงไทยรัฐนะครับ
บันเทิงไทยรัฐ อ่านให้ถูกๆเขาอุตส่าห์ส่งเหรียญมาช่วย
โอ้ยอ๋อมาหาหญิง
อันนี้ของพี่เอ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เอมหาหิงนี่ส่งมาจาก
ครับผม
ขอบคุณคุณเอมหาหิง
ส่งตรงมาจากโคราชเลยนะ
อ๋อพี่เขาอยู่โคราชใช่ไหมฮะ
เอเขาอยู่โคราช นะครับ
สวัสดีพี
อันนี้ก็ส่ง่พี่
การ์ดนะฮะสวัสดีครับ
กลับมาจากโคราชไปแล้ว
ไม่ต้องดูดม้ามาแน่เลย
ขี่ม้า
ใคร อย่าอำกันเดี๋ยวเครื่องกันเปล่า
พี่ต้นดีเสมอสวัสดีครับ
ยังไอ้ก๊อฟยังไม่มาช่วยพวกกูถืออีกไอ้ก๊อฟถ่ายยัง
เดี๋ยวตามไปช่วยยกลำโพงจัดไปพี่ ยกเก็บนะยกเก็บ
งานชุกบ้าง
พี่ก่อนเลย
เร็วๆแม่
ครับลูก ครับลูก
โอ้พี่นาง
โอเค
ขอบคุณนะขอบคุณ psstoreบ้านหม้อ
โอ้ขอบคุณครับพี่มอนครับ
แก มากันติดๆเลยนะ คือแล้วก็มาคอยช่วย
โอเค
มารับแขกมาตอนค่ำด้วยนะครับนี่แหละเขาเรียกว่า
ได้เลยเดี๋ยวมาส่งเอง
ตลกไทยไม่ทิ้งกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ พวงหลีดเยอะแม่งานเลยนะ
พวงหลีด งานแม่ของน้องบอลเยอะมากเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องห่วงงานพี่ไหว้พระก่อน
นี่ครับ
ตัดเหล็กมาทำตะขอเพิ่มให้แล้ว
โอ้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
มาแล้วนะฮะ
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายโอเคครับโอเคครับ
กรันยู
วันที่พระลงมาเทศน์วันเสาร์น่ะเห็นได้ข่าวว่าจะนิมนต์พระมาเลยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ป่ะใช่หรือเปล่า
ใครบอก
ไม่
ไม่มี
ได้ข่าวมา
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ถ้าจะนิมนต์พระที่อื่นมาก็บอกจะได้
ขอบคุณครับพี่โซจูขอบพระคุณนะ เป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณนะครับ
ไม่มี
นะฮะ
ลานุถ้าลงไปตั้ง
อันนี้ก็เป็น กำหนดการนะครับพี่นุ้ยรับแทนนะฮะ วันนี้ขอสาริกาหน่อยครับพี่นะฮะ FC ครับ
สาริกาดง
สาริกาดง
นิวคาสเซิล
ไม่ใช่เดคเคาน์เตอร์สาริกาไร้ลังพี่
อ๋อ
นี่
นอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นแล้วพี่
ไอ้ต้นไม้ตัวนี้ปิดยังไง พี่ระวังรถ
สวัสดีพี่ชาญชัยด้วยสวัสดีครับ
แล้วมาขอบคุณ คุณเอมี่กลิ่นประทุมกับคุณ
ครับผม
ซีศิวัฒน์นะครับ
ครับพี่ครับขอบพระคุณนะครับ
แล้วก็หลายท่านนะคุณแซมสิงห์บุรีคุณสิริชมฤทธิ์บอส
ครับผม ครับพี่
เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับมาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ติ๊ก แล้วก็สินแสเป็นตุ๊ด
เป็นหนึ่ง
อ๋อเป็นหนึ่ง
ครับครับครับ
สินแสเป็นหนึ่ง
ใช่ครับพี่
วงภูดร
ครับผม
นะครับ นี่ก็รถมือสอง เพลง101 ของพี่ใจแอน
ครับ ใช่พี่ใจแอนนะครับ
ครับ
จะบอกว่าศาลานู้นน่ะถ้าอย่างเมื่อวาน
ก็ก๋วยเตี๋ยวที่สุดแล้วครับ
โต๊ะ
นี่บรรยากาศนะครับนะฮะ1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มนะครับจะเริ่มสวดพระอภิธรรมนะครับ1 ทุ่มนะครับ
เตนุยเนี่ยกาแฟโบราณ
สวัสดีครับอ๋อนี่เลย
นี่แหละครับ
นะครับเจ้าของเลย
จริงนะทุกงาน
ครับผม
นี่เรื่องบุญกุศลเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ
ทุกงานจริง
เสียนุยกาแฟโบราณขนาดแท้
ๆครับผม
บินครับ
มังกรบินนะฮะ
นะครับ
ที่ร้านเลยครับ